สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่าฟินแลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้ประกาศนะครับในการที่จะใช้งบประมาณเพื่อสร้างรั้วกั้นชายแดนทางตะวันออกของพวกเขาที่ติดกับรัสเซียในปีพ.ศ. 2566 นะครับ โดยเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับได้รับการเปิดเผยบอกว่าการประเมินของสำนักงานคุ้มกันชายแดนความเปลี่ยนแปลงด้านสภาพแวดล้อมทางความมั่นคงที่เกิดขึ้นทำให้มีความจำเป็นต้องสร้างรั้วตามแนวชายแดนตะวันออกของประเทศซึ่งทางด้านสำนักงานคุ้มกันชายแดนฟินแลนด์นั้นระบุในแถลงการณ์อีกนะครับบอกว่าหากรัสเซียลดการควบคุมชายแดนของตัวเองอาจก่อให้เกิดการกดดันเพิ่มเติมต่อฝ่ายฟินแลนด์ในการควบคุมการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายฟินแลนด์สามารถที่จะพึ่งพาประสิทธิภาพในการควบคุมชายแดนของรัสเซียไม่ได้อีกต่อไปนะครับ สำนักงานคุ้มกันชายแดนบอกว่ารั้วที่ฟินแลนด์จะสร้างจะมีความยาวระหว่าง 130 กิโลเมตรถึง 260 กิโลเมตรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชายแดนที่มีความยาวกว่า 1,300 กิโลเมตรที่มีชายแดนติดกับทางด้านรัสเซียโดยจะมีการติดตั้งอุปกรณ์สังเกตการณ์ต่างๆและมีการตัดถนนสำหรับลาดตระเวนคาดว่าจะใช้เวลาสร้างประมาณ 3-4 ปีด้วยกันและสามารถจะอยู่คงทนได้นานราว 50 ปีนะครับ ทั้งนี้ชายแดนของฟินแลนด์เป็นหนึ่งในทางเข้ายุโรปไม่กี่จุดสำหรับชาวรัสเซียหลังจากที่ชาติตะวันตกจำนวนมากปิดน่านฟ้าและชายแดนไม่ต้องการรับเครื่องบินรัสเซียเพื่อตอบโต้ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ตัดสินใจนั้นเนี่ยครับเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ฟินแลนด์เองนั้นก็จะมีการปิดชายแดนตั้งแต่เมื่อสิ้นเดือนกันยายน 2565 หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นมีการสั่งเกณฑ์กำลังพลสำรองไปร่วมรบในยูเครนทำให้ชาวรัสเซียจำนวนมากที่ไม่อยากไปร่วมสงครามนั้นเนี่ยครับก็แห่อพยพออกนอกประเทศโดยผ่านชายแดนของฟินแลนด์นั่นเองนะครับและนี่แหละครับนี่เป็นที่มาที่ไปของทางด้านฟินแลนด์นะครับว่าพวกเขานั้นจะใช้งบประมาณจำนวนหนึ่งนั้นในการเดินหน้าสร้างรั้วเนี่ยครับในการป้องกันชายแดนระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านฟินแลนด์นะครับก็ต้องรอดูว่าเมื่อถึงเวลานั้นในปี 2566 นั้นทางด้านฟินแลนด์นั้นยังจะคงนโยบายนี้เอาไว้หรือไม่นี่เป็นเพียงแนวคิดนะครับในการดำเนินการแต่อย่างที่บอกนะครับว่าฟินแลนด์นั้นเนี่ยมี เรื่องของชายแดนติดกับรัสเซียเนี่ย 1,300 กิโลเมตรด้วยกันแต่ว่าที่จะสร้างนั้นเนี่ยเพียงแค่ 130 กิโลเมตรถึง 260 กิโลเมตรก็อาจจะป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าจะทั้งหมดนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ